ในข้อ 6 นะคะ เป็นรูปกราฟกับสมการ แต่นี้เราจะใช้วิธีการดูสมการ และให้นักเรียนดูว่ามันน่าจะตรงกับกราฟในข้อไหนกอไก่ถึงจอจาน 6.1 บอก y เท่ากับ log x ฐาน 5 ที่เราเอาสมการเป็นหลัก เพราะเราจะเห็นว่าสมการในข้อ 6.1 เป็นสมการตรงรูป แค่เพียงนักเรียนพิจารณาฐาน a ว่าเป็นยังไงคะ มากกว่า 1 ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เราก็ดูว่าหน้าตาจุดกำเนิด 0 0 กราฟตัดแกน x ที่คู่อันดับอะไรนั่นเองคะ 1 0 เพราะนั้นรูปก็ตรงกับข้อขอไข่ นักเรียนตอบได้ไหมคะ เช่นเดียวกับข้อ 6.2 สมการ y เท่ากับ log x ฐานเศษ1ส่วน5เราก็จะเห็นว่ามันก็คือกราฟที่มีจุดกำเนิด 0 0 ให้นักเรียนพิจารณาฐานของ log ว่ามากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 นั่นก็คือสภาพของฟังก์ชันลด x เพิ่ม y ลดจุดกำเนิด 0 0 นั่นก็คือรูปกราฟตรงกับข้ออะไรนั่นเองคะ งองูนั่นเอง ส่วนต่อไปเราอาจจะต้องจับประเด็นรูปกราฟเป็นหลักนะคะ เรามาดูรูปกราฟที่ยังไม่ได้มีการจับคู่ในรูปกอไก่ นักเรียนเห็นไหมคะ จุดกำเนิด 0 0 อยู่ตรงนี้ กราฟจะต้องตัดแกนตามหลัก y เท่ากับ log x ฐาน a ก็คือตัดแกน x ที่คู่อันดับ 1 0 แต่เราดูหน้าตาเห็นไหมคะ มันมีการเลื่อนแกนทางขนาน นั่นหมายความว่านักเรียนต้องพิจารณาจุดกำเนิดใหม่ คือคู่อันดับ 2 1 นั่นหมายความว่า y เท่ากับ log x ฐาน a x ต้องมีตัวลบ y ต้องมีตัวลบ และหน้าตาก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ซึ่งนักเรียนลองดูสิคะ ว่ามันน่าจะตรงกับสมการของข้ออะไรเอ่ย ที่ x ก็มีตัวลบ2 y ก็มีตัวลบ1 ตอบได้ไหมคะ เราเลือกข้ออะไรเอ่ย เห็นไหมคะ y ต้องมีลบ1ส่วน log x ต้องมีลบ2และฐานต้องมากกว่า 1 ซึ่งตรงกับสมการในข้อ 6.5 เพียงแต่นักเรียนย้ายลบ1ไปเป็น1บวก log x ลบ2ฐาน 5 เราก็จะพบว่า x ลบ2โดเมนก็คือ x ต้องทำไมกว่า 2 นั่นเองคะ มากกว่า 2 เพื่อให้ตัวเลขหลังล็อกทำไมคะ เป็นบวกนั่นเอง กราฟก็เลยค่า x จะต้องมากกว่า 2 ส่วน range y เป็นจำนวนจริง มาดูข้อรูปคอควายเห็นไหมคะ หน้าตาเป็นฟังก์ชันลดและจุดกำเนิดไม่ใช่0 0 เห็นไหมคะนักเรียนมองเห็นว่าจุดกำเนิดก็คือจุดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาทางขวาก็จะมีแกน x dash ที่เขาลากไว้ลางๆ นั่นหมายความว่าจุดกำเนิดใหม่ก็คือ x เป็น 0 y เป็น 1 เพราะนั้นหลังล็อก x ก็จะไม่มีตัวลบ แต่ y จะต้องมีการลบด้วย 1 ลองเทียบสิคะว่าสมการน่าจะตรงกับข้อไหน นะคะ เป็นฟังก์ชันลดฐานต้องมากกว่า 0 น้อยกว่า 1 ตอบได้หรือยังคะนะคะ y ลบ 1 เห็นไหมคะ log x ไม่มีตัวลบและฐานต้องมากกว่า 0 น้อยกว่า 1 ซึ่งก็ตรงกับข้ออะไรนั่นเอง นะคะนักเรียนก็เปลี่ยนก็ยังไม่ตรงใช่ไหมคะเศษ1ส่วน5ก็คือ5กำลังลบ1จัดการให้มันตรงสิคะนักเรียนก็ย้ายลบ1ไปบวกใช่ไหมคะแต่5กำลังลบ1นักเรียนสามารถดันลบ1มาด้านหน้าก็จะเป็นลบ log x ฐาน5นั่นเอง ค่อยๆดูแล้วจับคู่นะคะ คราวนี้เรามาดูรูปเป็นหลักนะคะรูปข้อจอจาน ฝั่งที่ x เป็นบวกก็มีฝั่งที่ x เป็นลบก็มีจุดกำเนิด0 0นั่นหมายความว่า x จะเป็นได้ทั้งบวกและลบแต่อย่าลืมว่า หลังล็อกต้องเป็นบวกเสมอ นะคะตามเงื่อนไข ฝั่งที่ x มากกว่า 0 เป็นฟังก์ชันเพิ่มและเราพบว่า x สามารถเป็นได้ทั้งบวกและ x เป็นลบหน้าตาของมันก็คือตัวเลขหลังล็อกต้องเป็นบวกก็เลยใส่ absolute ให้มันก็จะตรงกับข้ออะไรนั่นเองคะนักเรียน 6.4 เห็นไหมคะ 5 ฐานฟังก์ชันเพิ่มและ x เป็นบวกอยู่ใน absolute ก็เป็นบวก x เป็นลบอยู่ใน absolute ก็เป็นลบแต่ฝั่งที่ x เป็นลบจะสมมาตรคือค่าตรงกับฝั่งที่ x เป็นบวกนั่นเอง